TIPMSE Talk 2022 Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทซันโทรี่เป๊ปซี่โคเบเวอเรจประเทศไทย สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง นอกจากผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์ ผู้ผลิตสินค้า ผู้จำหน่าย ผู้รวบรวมโรงงานรีไซเคิล ยังมีอีกบทบาทที่ไม่ได้อยู่ในวงการจัดการบรรจุภัณฑ์ แต่จะมีส่วนเกี่ยวข้องในเชิงบทบาท การขับเคลื่อนภาคบังคับให้มีความเป็นไปได้มากขึ้น บทบาทนี้นะคะก็คือภาครัฐ รวมถึงนักวิชาการและองค์กรอิสระ ซึ่งจะเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาในเชิงนโยบาย ที่จะเอื้อให้เกิดประโยชน์ จะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมมากขึ้น อย่างไรก็ตามค่ะ การทำให้ EPR เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสมกับประเทศไทย อาจเป็นเรื่องที่ใช้เวลานาน ดังนั้นในช่วงเริ่มต้นนะคะ มาตรการเชิงสมัครใจเชิงมี ความจำเป็นที่จะต้องให้ภาคเอกชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น เมื่อทุกฝ่ายมีความพร้อม ระบบก็จะเปลี่ยนผ่านมาใช้ระบบภาคบังคับต่อไปในอนาคตค่ะ Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน